เราพูดกัน มาในเรื่อง พระพังพระกาฬในตอนเช้านะครับ แต่คิดว่า หลายท่านคงฟังแล้วก็คงไม่เข้าใจไม่ชัด หนังสือปกสีฟ้าเรื่องนี้นะครับ หนังสือปกสีฟ้าเรื่องนี้ ผมได้เรียบเรียงเรื่อง พระพังพระกาฬไว้ สามเรื่องก็คือเรื่องประวัติ ความเป็นมาของพระพังพระกาฬ บทความหนึ่ง แล้วก็เรื่อง พังพระกาฬในตำนานเมืองนคร อีกเรื่องหนึ่ง และก็บทความเรื่องพังพระกาฬในประวัติศาสตร์ศรีวิชัย ซึ่งเป็นบทความคร่าวๆแต่ว่าอ่านแล้วจะเข้าใจ หนังสือนี้ไม่ได้มีวางขายในท้องตลาดทั่วไป นะครับถ้าได้มีหนังสือเล่มนี้ ท่านก็จะเข้าใจเรื่องพังพระกาฬได้ชัดเจนขึ้น ของผมยังเหลืออยู่3 ห่อผมนำมา วางไว้ที่โน่นครับ ที่เจ้าหน้าที่ถ้าใครต้องการก็ หาซื้อได้นะครับ เป็นหนังสือที่ และนอกนั้นก็เป็นบทความ ที่ผมเรียบเรียงเรื่องต่างๆของ ความ มหัศจรรย์ของ พระพังพระกาฬ ที่ท่านอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหน อย่างเรื่อง เศรษฐีขี้เหนียวเนี่ย ผมเรียกเรื่องเศรษฐีขี้เหนียว คือมันจะมี เศรษฐีเมืองนะเศรษฐีใหญ่เมืองนครศรีธรรมราชคนหนึ่งนะครับ ภรรยาเขาเป็นนางงามประจำจังหวัด เพราะฉะนั้นลูกสาวก็สวยมาก ลูกสาวเศรษฐีขี้เหนียวนี่สวยมากผมรู้จัก และเป็นเพื่อนกับภรรยาของผม หลังจากที่ผมจากเมืองนครไปแล้วก็ไม่ทราบประวัติเขาอีกเลย จนกระทั่งผมกลับไป เป็นผู้กำกับแล้วก็ทำหลักเมือง ญาติเขาก็มาหาบอกว่า ลูกสาวของเศรษฐีขี้เหนียวเนี่ย ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกับอยู่ๆมันเป็นบ้าขึ้นมาอย่างนั้นแก้บ้าวิ่งออกไปถนน ข้าวน้ำก็ไม่กินต้องจับมาล่ามโซ่ล่ามโซ่ น่าเสียดายมากครับ แล้วพ่อแม่ก็มีสตางค์ก็นำตัวมารักษาในโรงพยาบาล ทั้งหลายในกรุงเทพที่ว่าดีที่สุด เรื่องเงินทองไม่มีปัญหา หมอตรวจดูแล้วก็ไม่มีส่วนไหนของร่างกายผิดปกติไม่ได้เป็นโรคอะไร แต่รักษาไม่ได้ ก็ต้องให้เอาตัวกลับไป เนี่ยพ่อแม่เขาก็ต้อง เนี่ยล่ามไว้ไม่ให้ออกจากบ้าน เขามาหาผมบอกว่าผมมีจะช่วยอะไรได้บ้างไหม ว่าสงสารไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไม่รักษาไม่ได้ไม่นานก็คงต้องตาย ผมก็บอกว่าไอ้อย่างนี้ไอ้โรคนี้หมอก็รักษาไม่ได้และจะให้ผมมาช่วยรักษา แล้วผมจะทำยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวคืนนี้ผมจะทำพิธี แล้วคุณไปขอกับจตุคามรามเทพ ว่าเขาจะช่วยได้ไม่ได้ถ้าเทวดาช่วยไม่ได้ผมก็ช่วยไม่ได้ ก็ไปทำพิธีครับ ก็ไปทำพิธี จตุคามรามเทพท่านก็ขอ ไอ้เศษไม้ค้ำฟ้า ไม้ค้ำฟ้าเนี่ยผมจะวางไว้ตรงโน้นไอ้ที่เป็นเสาหลักชัยประจำตัวผมอะ จะทำด้วยไม้ค้ำฟ้า หรือไม้เท้าฤาษี ไอ้เศษทั้งหลายผมจะเก็บไว้ เนี่ยถ้าใครไม่เคยเห็นนะไปดูที่นั่น และไอ้ไม้เท้างูของผมเนี่ยก็ทำด้วยไม้ค้ำฟ้า ก็ขอไอ้เศษไม้ค้ำฟ้าแล้วก็ เอาไปต้มเป็นยา ต้มเป็นยาเป็นยาหม้อน้ำมายาโบราณ เนี่ยก็ มีส่วนผสม ให้กิน ไปแล้วผมก็ไม่ทราบอยู่สักพักหนึ่งเขาก็ไปหาผมที่บ้านหายครับ หายเป็นปกติแต่หน้าตาซีดเซียวก็น่าเสียดายครับผู้หญิงสวยๆแล้วการศึกษาดีแล้วก็มีเป็นไปอย่างนั้น แต่หายผมก็มาเขียนเรื่องเศรษฐีขี้เหนียว เขาก็ควักเงิน หลายหมื่นบาทมาช่วยผมสร้างหลักเมืองธรรมดามันไม่เคยช่วยใครเลยครับสลึงเรื่องมันก็ไม่หลุด มันขี้เหนียวจริงๆแต่พอลูกสาวเขาหายไปก็ควักเงินมาช่วยผมทำเลยผมก็เลยเขียนเรื่องเศรษฐีขี้เหนียวไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องเจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงนิทราในนี้ก็มีนะครับ ก็เป็นลูกสาวของ เศรษฐีใหญ่ของนครศรีธรรมราชอีกคนหนึ่งแต่คนนี้เขาเป็นประธานหอการค้าจังหวัด เมื่อผมทำหลักเมืองเสร็จแล้วก็จะต้องนำยอดชัยหลักเมืองไปให้ในหลวงทรงเจิมและทรงพระสุหร่าย ผมก็ทำหนังสือไปถึงประธานหอการค้าจังหวัด เนี่ย หัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วย ให้เป็นตัวแทนเพื่อนำยอดชัยหลักเมืองไปให้ในหลวงเจิม ประธานหอการค้าก็มาหาผม บอกได้รับจดหมายแล้วแต่ว่าเพิ่งมาเพราะว่า ลูกสาว กับลูกชาย ขับรถจากนคร จะเข้ากรุงเทพ รถไปคว่ำแถวชุมพรนะครับ รถคว่ำแถวชุมพรไอ้น้องชายเป็นคนขับไม่เป็นอะไร แต่พี่สาวกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไม่รู้ตัวนอนหลับ หายใจโรยรินก็นำส่งโรงพยาบาล รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายครับ ก็ต้องจ้างพยาบาลอยู่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จ้างพยาบาลให้ เฝ้าดูแลไปอย่างนั้น เขาก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไง ผมก็บอกถ้าคุณมาหาผมอย่างนี้ก็ถือว่าโชคดีนะ แต่คุณโชคดีแล้ว เดี๋ยวคุณ ผมทำพิธีแล้วคุณขอ จตุคามให้ช่วยเผื่อว่า จะกลับคืนมาได้ เขาก็ทำพิธี ก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือแค่ว่า จตุคามรับปากว่าจะช่วยแล้วก็ให้เขาจุดธูป แล้วก็ไปปักที่หน้าเสาหลักไอ้เสาหลักเมืองในบ้านผมอะปัก และตั้งจิตอธิษฐานขอให้ลูกสาวเขาหายป่วย ให้กลับฟื้นคืนมา หลังจากนั้น ก็ขึ้นเครื่องบินเข้ากรุงเทพ ไป เขาบอกให้เล่าให้ผมฟังว่า มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมหัศจรรย์ที่สุด เมื่อเขาไปก่อนจะเอายอดชัยหลักเมือง เข้าไปในวังเขาแวะที่โรงพยาบาลไปเยี่ยมลูกสาว ที่ป่วยอยู่ พอเขาเดินเข้าไปในห้อง ไอ้ลูกสาวมันลุกขึ้นนั่งแล้วเรียกพ่อ มันลุกขึ้นนั่งแล้วเรียกพ่อได้ พยาบาลก็เล่าให้ฟังบอกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เนี่ย เขาก็กลัวนึกว่าผีหลอก ร้องเพลงหญิงๆเลย เนี่ยพอพ่อมาลุกขึ้นเรียกพ่อได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องประหลาดเหลือเชื่อ เนี่ยจากเจ้าหญิงนิทราหาย แล้วผู้หญิงคนนี้ ต่อมาก็สมัครผู้แทน จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นผู้แทนอยู่หลายสมัยขณะนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ นี่เจ้าหญิงนิทรา นี่เป็นความมหัศจรรย์ของ ทางพระการที่ ผมเล่ามาตั้งแต่ตอนเช้า และก็อีกหลายเรื่องในนี้นะครับเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแต่ผมไม่ใส่ชื่อไม่ใส่นามสกุลของเขาและมีอย่างอีกมากมายหลายเรื่อง ที่ไม่ได้นำมาลงและผมเขียนเก็บรวบรวมไว้ ซึ่งต่อไปก็จะต้องทำเป็นตำนาน ตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของจตุคามรามเทพ ที่ท้าทายไอ้ที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนนะทำได้ไหม นี่แหละครับคือ ก็ขอแนะนำหนังสือเล่มนี้10 กว่าปีแล้ว ผมเรียบเรียงไว้10 กว่าปีแล้ว และก็ไม่ได้วางจำหน่ายในท้องตลาด เมื่อถึงโอกาสที่จะนิทรรศการความรู้สู่ความจริงแท้ เรื่องบางประการก็แนะนำว่าให้อ่านเรื่องนี้ ก็จะ มีความรู้ชัดเจนขึ้นและประกอบกับ ไอ้ที่เมื่อพูดตอนเช้าก็คือเหรียญบางประการ ซึ่งเป็นแบบ ศิลปะแบบนูนต่ำเล่มนี้เป็นเรื่องการสร้าง พระปิดตาพังประการแบบลอยองค์ นะครับเป็นสร้างพระปิดตาแบบลอยองค์ ขนาดเท่าองค์จริงขนาดกลางและอย่างเล็ก เนี่ยทั้งทองทั้งเงินทั้งมีหลายอย่างครับในนี้ มีหลายแบบ ที่อยากเป็นพวงเห็นไหมที่ผมนำมาแสดงอย่างนั้น และก็สร้าง ไม่ปิดตาของพระการนะครับนี่หน้าปกเก้าเศียรองค์ใหญ่เลย องค์ใหญ่ องค์ใหญ่ที่ เราพูดได้ว่าเป็นพระนาคปกที่สวยที่สุดในโลก ไม่มีที่ไหนทำได้สวยขนาดนี้แล้ว แต่เราก็ยังไม่พอใจนะครับ สวยขนาดนี้เรายังไม่พอใจ ผมกำลังที่จะสร้างพระนาคปก เก้าเศียรใหญ่ที่สุดในโลกและสวยกว่าองค์นี้อีก สวยอย่างนี้ได้ มองต้องมองเหลียวหลัง นี่เรากำลังดำเนินการที่จะสร้างที่ บ้านยางชุม ตำบลหาดขาวอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เรียกว่าเทวาลัยจตุคามรามเทพก็คือบ้านจตุคามรามเทพนะครับ แต่บ้านจตุคามรามเทพ ท่านก็ปรารภกับผมว่า สร้างหลักเมืองมาแล้วหลักเมืองนครหลักเมืองประจวบหลักชัยที่ เพชรบูรณ์ มันก็ไม่ใช่ของเรา ก็อยากที่จะ ให้เป็นที่เป็นทาง เหมือนกับเป็นบ้านให้อยู่ไม่ต้อง ไปโน่นไปนี่อยู่ที่บ้าน ก็เห็นว่าที่ ของผมที่ กุยบุรี ว่างอยู่ก็อยากจะขอทำเทวาลัย นะครับขอทำเทวาลัย นะครับที่ ริมแม่น้ำกุยบุรี ด้านหนึ่งติดแม่น้ำ สองด้านติดถนน ที่อย่างนี้ที่สุดครับ80 ไร่ผมยกให้เลย ผมยกให้สร้างเทวาลัย จตุคามรามเทพและก็สร้างพระนาคปกเก้าเศียร ที่ใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุด ให้เป็นมรดกของแผ่นดินฝากไว้ชั่วลูกชั่วหลาน นี่เป็นปณิธานที่เราตั้งใจเอาไว้ หลายท่านก็เคยไปมาแล้วนะครับก็คงผมไม่ต้องพูดมากแต่ทีนี้ ในตอนบ่าย เราพูดกันเรื่องพังพระกาฬกันมา มากมายตั้งแต่เช้า ก็ไม่รู้จริงๆก็ยังงงๆว่าไอ้ไม่รู้พังพระกาฬอะไร นะครับ พังแปลว่าทำลายให้แตกให้มันพังไปแล้ว พระแปลว่า แทนคำนำหน้าของสิ่งที่ มีอำนาจยิ่งใหญ่ในธรรมชาติพระธรณีพระพายพระพรหมพระเพลิงอะไรต่างๆแทนชื่อเทพเจ้าพระนารายณ์พระนารายณ์แทนชื่อพระเจ้าแผ่นดิน แทนนามพระเจ้าแผ่นดิน แต่คำว่าการเนี่ยการมันเป็นเรื่องใหญ่ อธิบายไปวันนี้คงไม่จบ แต่ว่า เอากันอย่างสั้นๆนะครับกาหรือกาละ คำว่ากาหรือกาละ ในพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตสถานของประเทศไทย บอกว่าคือเวลา คือโอกาส ถ้ามันแค่เวลาและโอกาสแค่นั้นและมันพังพระกาฬไปทำอะไร ที่มาพูดมันเยอะยาวเลยมันมีประโยชน์อะไร มันมีความหมายยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะที่ผมพูดก็คือมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณ ที่เกือบไม่มีใครในโลกรู้แต่พวกอินเดียรู้ อินเดียรู้เขาก็ทำเป็นรูปพระกาฬเห็นไหม มันทำเป็นรูปยักษ์ตาถลน ฟันคมกริบเขี้ยวงง มันทำเป็นรูปอย่างนี้ เป็นรูปพระกาฬทำรูปหน้ากลมๆติดไว้ตามเทวาลัยเทวสถานทุกแห่ง ติดไว้เทวสถานทุกแห่ง มันเรียกว่าพระกาฬนะฮะ เนี่ยครับ ไอ้นี่เป็นพระกาฬของเขมร พระกาฬของเขมรอยู่ที่ เทวสถานปราสาทหินบรรทายเสร ในประเทศกัมพูชาที่ของเขมร ไอ้นี่เป็นพระกาฬ ของอินโดนีเซีย อยู่ที่มหาสถูปบรมพุทโธ ที่อินโดนีเซีย ครับ นี่เป็นพระกาฬไทย พระกาฬไทยใครที่เคยไปที่พระธาตุเมืองเฉลียงนะครับเมืองเฉลียงอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยมีพระกาฬอยู่ครับ นี่คือพระกาฬ เป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก โดย ความเป็นจริงของมันก็คือ ผู้ทำลายความมืด แต่เดิมโลกของเราเป็นดาวเคราะห์ที่ตกอยู่ในความมืดมนอนันตกาลไม่เห็นอะไรไม่รู้อะไรทั้งนั้น อินเดียเขาเรียกความไม่รู้ ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นว่าเป็นอวิชชาก็คือคนโง่เขลาปัญญานะครับ แต่อยู่ๆมันก็เกิดแสงพระอาทิตย์ มันส่องเข้ามาทำลายความมืด ตามันก็เห็นหูได้ยินอะไรก็เห็นต่างๆเกิดเป็นความรู้เห็นต่างๆก็เป็น อินเดียเรียกวิชา เป็นวิชาเป็นความรู้แล้ว จากความรู้อันนี้ครับ มันเกิดจากแสงสว่าง เพราะฉะนั้นผู้ทำลายความมืดก็คือพระกาฬนี่ทำให้เกิด สติปัญญาทำให้เกิดความรู้ความสามารถมนุษย์เหนือกว่าสัตว์ทั้งหลาย อันนี้ เป็นความรู้ก็คืออย่างที่ผมพูดตั้งแต่ตอนเช้า วิทยาศาสตร์ทางกายวัตถุกับวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณ แต่วิทยาศาสตร์ทางกายวัตถุ แม้กระทั่งพิสูจน์ได้อะไรได้ก็ไม่สามารถที่จะรู้ว่าจิตวิญญาณอยู่ที่ไหน นะ ทางพระกาลเนี่ยนะครับคือเป็นผู้ล่วงรู้ในเรื่อง จิตวิญญาณมองเห็นมองทะลุเข้าไปในแสงสว่างได้ คือผู้ที่มีความรู้เหนือแสง ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าเหนือแสง ก็รู้เห็นไปทุกอย่าง ว่าอะไรจะเกิดขึ้น รู้ล่วงหน้า แต่ไม่ใช่รู้แบบศาสนาไม่ใช่ไปนั่งวิปัสสนาเขาจะรู้ด้วยตัวเขา นะครับอย่าง พระนาคปก ที่วางอยู่ข้างผมอันนี้สีดำๆนะ เนี่ยนาคปก ธรรมดาก็สร้างนาคปก5 เศียร 7 เศียร 9 เศียร ไอ้นี่ทำ3 เศียร จตุคามรามเทพสั่งให้ทำนาคปก3 เศียร เนี่ยแล้วก็ลงดำอย่างนี้ ครับลงดำอย่างนี้ ให้คุณสมชาติทำนะ แล้วก็ให้ทาเนี่ยปากไอ้พญานาคเป็นสีแดงๆเขี้ยวงามเหมือนกินเลือดกินเนื้อ39 องค์ ให้ ทำ39 องค์ทำเสร็จ ให้เอาไป ปลุกเสกที่ เกาะทะลุอำเภอบางสะพานน้อย จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ เอาให้ทำผมก็ทำคุณสมชาติก็ออกเงินทุนทำ39 องค์ ทำเสร็จไปปลุกเสกเสร็จ รุ่งขึ้นครับ รุ่งขึ้นปรากฏว่าไอ้พวกกบฏแบ่งแยกดินแดนใน3 จังหวัดภาคใต้ มันบุกเข้าโจมตีฐานที่มั่นของทหารตำรวจ อาสาสมัคร ถูกยิงตายไป108 ศพ เนี่ยผมเลยเรียกว่ารุ่น108 ศพ เนี่ยพระรุ่น108 ศพ ทำไมล่ะครับ แล้วจตุคามรามเทพ พังพระกาฬรู้ได้ยังไงว่า ไอ้พวกนั้นมันจะ บุกไปโจมตีฐานที่มั่นของทหารตำรวจอาสาสมัคร ทำไมถึงต้อง ล่วงรู้ได้ไหมอันนี้ผมไม่ทราบแต่ว่า ให้ทำขึ้นมาเพื่อป้องกัน เหตุร้าย เพราะว่าไอ้พวกกบฏแยกดินแดนพวกนี้ มันสุมหัวกัน คบคิด กับต่างประเทศ ว่าเขาจะบุกเข้าโจมตี ทหารตำรวจอาสาสมัคร และมันเตรียมธงผืนใหญ่แล้วครับ เตรียมจัดทำ ธง ประจำสาธารณรัฐปัตตานีขึ้นมา ทำผืนใหญ่เลย พอโจมตีเสร็จฆ่าทหารตำรวจตายมันก็ชักไอ้ธงขึ้นตามศาลากลาง จังหวัดอำเภอต่างๆประกาศเป็นประเทศสาธารณรัฐปัตตานี ประกาศทันทีไอ้พวกประเทศสมาชิกอิสลามอะไรประกาศรับรองก็คือประเทศใหม่ครับ เราส่งกองทัพไปโจมตีมันมันก็ส่งกองทัพเข้าไปมันขัดขวาง ถือว่ารุกรานประเทศเขา พี่น้องอิสลามเขา ถ้ามันทำสำเร็จอะไรจะเกิดขึ้นครับ นี่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็นเราปิดทองหลังพระมาตลอดที่นำมาแสดงไม่ใช่มาอวด วิเศษอะไรหรอกครับมาบอกให้รู้แล้ว จตุคามรามเทพรู้ได้อย่างไรว่าจะเกิดเหตุนี้ขึ้น แล้วรู้ได้อย่างไรว่าถ้าสร้างพระองค์นี้ขึ้นมาแล้ว เนี่ยข่าวมันจะรั่วได้จริงมันตายโหงไป108 ศพ นี่เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้น อย่างไม่น่าเชื่อ แต่ว่ามันเป็นจริงมาแล้วผมก็นำมาอวดอ้าง เป็นประสบการณ์ที่เราได้รับ เมื่อจะเกิดเหตุร้ายขึ้นในแผ่นดิน จตุคามรามเทพเขาจะมาคอยปกป้องไว้เสมอ ประเทศเราที่อยู่รอดปลอดภัยมาได้ ส่วนหนึ่งผมว่ามาจาก วิญญาณของบรรพบุรุษ ที่เขายังรักยังหวงแผ่นดินยังมาบอกมาเตือน ไอ้ฝรั่งพวกอื่นไม่มีหรอกครับของเราเนี่ยยังมีเอามาบอกเห็นไหมไอ้พวกแขกมัน เตรียมระเบิดมาจะมาถล่มไอ้สถานทูต อังกฤษหรือสหรัฐ ดินระเบิดก็เต็มคันรถ ถ้ามันจุดชนวนระเบิดครับกรุงเทพก็ เป็นมหาปลัยทันที ผมว่ามีวิญญาณบรรพบุรุษเขาเนี่ยหวังรักชาติบ้านเมืองเขาไม่ให้มันทำแท็กซี่บ้าชนในรถเนี่ย วิ่งชนรถบรรทุกระเบิดมันนะ ตำรวจจับเลยเนี่ย มันระเบิดไม่ได้มันให้มีเหตุเป็นไป อันนี้แหละครับที่ว่า ประเทศเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าล้อเล่นนะครับไอ้ที่คิดร้ายคนทำลายชาติทั้งหลายเนี่ยที่จะทำได้ง่ายไม่มีทางนะครับ ทีนี้ที่ผมพูดว่า